รังนกผลิตผลที่ได้จากนกนางแอ่นถูกนำมาทำเป็นเครื่องดื่มและนิยมมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักและเคารพนับถือมาอย่างยาวนาน
BONBACK เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติ ถูกคัดสรรพิเศษจากถ้ำธรรมชาติหมู่เกาะทะเลใต้ และผ่านกรรมวิธีการผลิตจากผู้ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ถูกสุขลักษณะให้คุณมั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจันโลธนพัฒน์
และดิฉันทิพย์ศศิมาค่ะ มีโปรดีๆเด็ดๆเฉพาะที่นี่ที่เดียว
เฉพาะที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงรังนกนะฮะถือว่าเป็นเครื่องดื่มพรีเมียม
อืม ค่ะ
ที่หลายๆคนเนี่ยนิยมดื่มกันนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่าคนจีนฮ่องกงสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียก็ดื่มกันเยอะและที่สำคัญนะครับสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในความทรงจำของเราและคุณผู้ชมนะคะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ เรามักจะคุ้นเคยกับภาพที่ว่าคนที่คุณรัก เวลาเราจะมอบเทศกาลของขวัญต่างๆเนาะ เราก็จะต้องนึกถึงเครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปกันใช่ไหมคะซึ่งแน่นอน่ค่ะ
อืม ใช
การที่เราเลือกที่จะมอบตัวรังนกให้เนี่ย ก็เหมือนกับเราอะได้มอบความรักการดูแลการเอาใจใส่
อืม
บางท่านนะคะ มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
อืม
หรือบางท่านมอบให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ
ถูกต้องเลยนะฮะมอบความรักให้กับคนที่คุณรักแต่ว่าอย่าลืมมอบความรักให้กับตัวเองด้วยนะครับอย่างผมเองเนี่ยดื่มเป็นประจำเลยรังนกนะครับโดยเฉพาะนี่ฮะรังนกสำเร็จรูป BONBACK นั่นเองนะครับบอกเลยว่าขวดนี้ดื่มง่ายไม่คาวหวานน้อยแถมราคาจับต้องได้คืองี้ฮะเวลาเรานึกถึงรังนกแท้
อืม ค่ะ ว้าว ค่ะ
นะฮะเราเห็นเนี่ยขายอยู่ตามห้างราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับบางคนเนี่ยอยากจะซื้อเป็นของขวัญอยากจะซื้อให้ตัวเองแต่ว่าราคาเนี่ยเอื้อมไม่ถึงจับต้องไม่ได้
อืม ใช่แล้ว อืม ใช่ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปกับยี่ห้อ BONBACK มาฝาก เราไปดูโปรโมชั่นกันเลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปจาก BONBACK โปรวันนี้จัดให้นะคะ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีทันที สอง กล่อง รวมเป็น ห้า กล่องวันนี้คุณผู้ชมได้ไปตั้ง สามสิบ ขวดนะคะ ปกติมูลค่าเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ สามสิบ ขวดนี้ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
โปรดีมากๆแบบนี้รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสั่งซื้อเลยนะครับหนึ่งสี่เก้าห้า หนึ่งสี่เก้าห้านะฮะโปรดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วที่นี่ที่เดียวนะครับ
ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีทันที สอง กล่อง รวมเป็น ห้า กล่องวันนี้คุณผู้ชมได้ไปตั้ง สามสิบ ขวดนะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ย้ำอีกทีนะครับโทรเลยหนึ่งสี่เก้าห้านะครับที่สำคัญเนี่ยจัดส่งฟรีทั่วประเทศและเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดพูดถึงรังนกนะครับ จะดื่มจะกินทั้งทีต้องได้มาจากแหล่งธรรมชาติที่น่าเชื่อถือนะฮะ
อืม
นี่เลย หลายคนบอกว่ารังนกที่ดีที่ได้มาจากธรรมชาติจะดูยังไง
โอ้ ค่ะ
นะฮะ ปกตินะครับ ถ้าเกิดใครไปเห็นรังนกที่มีสีขาวแบบขาวจั๊วะ
อานึกออกๆว่า
อันเนี้ยสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นรังนกไม่แท้
อุ๊ยอาจจะแบบเจือสีมาแต่ง่สีมาใช่ไหม
ใช ถูกต้องคือบางทีเนี่ยเขาจะคิดว่าพอขาวปุ๊บแล้วดูดีดูบริสุทธิ์จริงๆไม่ใช่นะฮะ
อืมค่ะ
รังนกแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ สีแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ
โอ
จะออกลักษณะเหลืองๆ
้ ค่ะ
หม่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพนะฮะ
อืม ว้าว
เนื้อรังนกเนี่ยต้องแน่นต้องหนาแบบนี้เลย
อืม
ย้ำว่าต้องสีแบบนี้ไม่ใช่ขาวจั๊วนะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะ
อืม
ต้องเลือกดื่มจากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ
อืม
แล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและที่สำคัญสุดๆ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นรังนกแท้ที่เก็บมาจากถ้ำธรรมชาติเท่านั้นนะครับ
แหมถ้าแบรนด์ที่เลือกเชื่อถือได้ยังไงก็ต้องนึกถึง BONBACK เพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปีนะคะเห็นพี่เจโร่เขาแอบเอารังนกนี่ไปขุดมาจากถ้ำธรรมชาติทิพยอมไม่ได
ใช่ <chuckles> ถูกต้อง อ้า
เพราะว่าไม่ต้องไปเลือกอะไรไกลนะคะ นี่เลยค่ะรังนกแท้จากธรรมชาติที่ BONBACK เลือกให้อัดแน่นมาอยู่ในขวดที่ดื่มง่ายๆแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้อยากนำเสนอเลยคุณผู้ชมเพราะว่าการดื่มแล้วก็การทานทานได้ง่ายมากๆและรสชาติดื่มได้อร่อยค่ะเวลาคุณผู้ชมได้ไปนะคะเขาจะมีซีลให้สองชั้น
ว้าว อืม อืม
ชั้นแรกแกะได้ง่ายๆเลยชึบออกมาแบบนี้
โอ้โฮ ง่ายมาก
ง่ายมากจริงๆ และอันเนี้ยสำคัญ สมัยก่อนเวลาเราเจอขวดแบบเนี้ยจะเอาแล้ว คนไม่มีแรง สาวน้อยตัวน้อยอย่างเรา หรือบางทีซื้อฝากคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็กลัวว่าท่านจะอาจจะเปิดลำบาก
อา
แต่ถ้าเป็น BONBACK คุณผู้ชมค่ะเขานึกถึงคุณภาพ และการดื่มที่ง่ายจริงๆ คุณผู้ชมดูนะคะ เปิดง่ายมากๆ หนึ่ง สอง สาม
อุ๊ย
วู้
ป๊อกเลยอะ
ได้ยินเสียงดังป๊อกใช่ไหมแค่เนี้ยค่ะเราก็สามารถดื่มได้ง่ายๆเลยหลายๆคนกังวลว่าอุ๊ยแล้วการทานรังนกอ่ะจะทานยากไหมมีกลิ่นคาวหรือเปล่าคุณผู้ชมเริ่มจากกลิ่นก่อนเลยอืมกลิ่นตอนนี้นะคะหอมอ่อนๆหอมเบาๆกลิ่นไม่ตีขึ้นจมูกเกินไปเนาะแล้วก็อุ๊ยรสชาติแบบว่าเดี๋ยวต้องลองแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม ครับ อา ลองเลยครับ ลองเลย โอ้โฮ แค่ท่าดื่มนี่ก็แบบ น่ารักมาก ๆ <chuckles> หมดเลยเหรอ หมดเลยเหรอ
อืม
ว้าว เป็นไง?
เดี๋ยวให้ดู
อือ อื้อฮือกรุบ ๆ เลยนะ
อืมอันดับแรกจะบอกก่อนเรื่องรสชาติคุณผู้ชมค่ะรสชาติทานง่ายมาก
อา ครับ อืม
เรื่องความคาวอ่ะไม่คาวเลยนะคะแล้วก็ความหวานจะเป็นหวานอ่อนๆมาจากตัวน้ำตาลกรวดธรรมชาติและที่สำคัญที่ชอบอันเนี้ยเขาให้รังนกมาแน่นๆเมื่อกี้แอบเห็นนะคะหยดปุ๊บมานิดนึงให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าเป็นเนื้อรังนกจริงๆแล้วก็เวลาเราได้ทานเคี้ยวอะเคี้ยวไม่ยากเลยนะคะจะเป็นแบบเนื้ออ่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าสามารถทานและได้ง่ายๆเลยค่ะใครอยากลองทานอยากให้ลองเปิดใจกับ
อืม ใช่ <laughs> ครับ อืม ครับ
BONBACK วันนี้ค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ
รสชาติหวานกำลังดีทานง่ายมากเลยค่ะ
ทานแล้วสดชื่น
ไม่หวานเกินไปและก็ไม่คาวด้วยค่ะ
ส่วนเนื้อรังนกนะคะ ทั้งนิ่มแล้วก็กินง่ายมากๆเลยค่ะ
เนื้อรังนกในขวดเต็มๆเลยครับ
และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปจาก BONBACK โปรวันนี้จัดให้นะคะ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีทันที สอง กล่อง รวมเป็น ห้า กล่องวันนี้คุณผู้ชมได้ไปตั้ง สามสิบ ขวดนะคะ ปกติมูลค่าเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ สามสิบ ขวดนี้ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
โปรดีมาก ๆ แบบนี้รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสั่งซื้อเลยนะครับ หนึ่งสี่เก้าห้า หนึ่งสี่เก้าห้า นะฮะ โปรดี ๆ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วที่นี่ที่เดียวนะครับ
ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีทันที สอง กล่อง รวมเป็น ห้า กล่องวันนี้คุณผู้ชมได้ไปตั้ง สามสิบ ขวดนะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ย้ำอีกทีนะครับ โทรเลย หนึ่งสี่เก้าห้า นะครับ ที่สำคัญเนี่ยจัดส่งฟรีทั่วประเทศและเก็บเงินปลายทางได้ด้วยครับ
ราคาดีขนาดนี้ต้องกดแล้ว หนึ่งสี่เก้าห้า